อ่านะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ อีกเช่นเคยกับ KFilM Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีนะครับอ่าเปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนอ่าอ่าตัวหนอนนะครับ กดตัวหนอนแล้วเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับใน Windows สิบ เนาะวันนี้เราก็มาดูเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไปคลิกที่ฝั่งขวานะครับ Language Performance นะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยนนะครับปุ่มกดในคีย์บอร์ดนะครับ ตัวหนอนทีนี้พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามองไปหา ตรงนี้เนาะ นะครับอันนี้คือถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ภาษาไทยก็พิมพ์ หาภาษาไทยนะครับ T H A I ไทยนะครับ แล้วก็ add เข้ามานะครับ ภาษาไทยก็จะมาอยู่ใน ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนในคีย์บอร์ดยังไงนะครับ ไปคลิกที่คีย์บอร์ด แล้วก็ language bar option นะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ advanced key setting นะครับ แล้วก็มาเราก็มาคลิก change key ตัวนี้นะครับ ก็มาเลือก ตรงตัวหนอนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ปกติจะเป็น Control Shift ถึงจะเปลี่ยน ทีนี้เรามาคลิกที่ กดที่ตัวหนอนเพื่อที่จะเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ อ่า นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลองคลิกดูนะครับ อลองลองทำดูนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน Windows สิบ เนาะ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ